อีฟโรเช พันช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วง ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดีชีวิตดี นมสเตอริไลตราหมี ความห่วงใยที่ให้กันได้เลย ไม่ต้องรอ
บิ๊กซีช็อปหยุดโลกถูกจริงพิเศษ
สวัสดีค่ะได้เวลาของข่าวค่ำช่องวันกับนิปปอนนวนันท์นะคะวันนี้เริ่มต้นกันที่ความเคลื่อนไหวการรับสมัครเลือกตั้งเป็นสวกกตออกมาเปิดเผยว่ามีผู้สมัครรวมห้าวันเพียง สี่หมื่นแปดพัน คนนะคะน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้ในขณะที่นี่เป็นข้อความจากนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาซึ่งโพสต์เอาไว้ใน Facebook ค่ะบอกว่ากระบวนการจัดตั้งคนมาลงสมัครรับเลือกสวโดยระบุบอกว่าข่าวดีของผู้ไม่ต้องรอเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ดร.พิชัยนิด้าแจ้งว่าค่าสมัครลงค่าจ้างลงสมัครสวจ่ายสด สองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเรียบร้อยโรงเรียนการเมืองยกสภาเหมือนกับจะบอกว่ามีขบวนการการจ้างผู้สูงอายุมาลงสมัครสวค่ะจากนั้น คุณสมชายก็มีการโพสต์ภาพกลุ่มผู้สูงอายุที่แห่กันไปสมัครสวแล้วก็มีการระบุข้อความบอกว่านี่เป็นตัวอย่างที่หนึ่งค่ะหลังจากที่โพสต์เหล่านี้ถูกแชร์ออกไปก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะส่วนใหญ่มองว่าอยากให้กกต.ตรวจสอบเพราะว่าหากเรื่องดังกล่าวเป็นความจริงก็ควรมีการเอาผิดตามกฎหมายนะคะในขณะที่ข้อมูลจากกกต.พบว่ามีการเปิดรับสมัครผู้รับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าสวนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคมรวม ห้า วันมียอดผู้สมัครรวมที่ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนค่ะซึ่งก่อนหน้านี้กกต.คาดว่าจะมีผู้สมัครมากกว่า หนึ่งแสน คนนะคะแต่ว่าผลออกมาไม่ถึงเป้าหมายดังนั้นต้องจับตาดูนะคะว่าจากนี้กกต.จะมีการขยายเวลารับสมัครเพิ่มเติมหรือไม่ ในขณะที่พอไปดูในรายละเอียดค่ะจังหวัดที่มีผู้สมัครมากที่สุดก็คือจังหวัดศรีสะเกษจำนวน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คนลำดับที่สองคือกรุงเทพมหานครจำนวน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า คนและลำดับที่สามจำนวน สองพัน คนนะคะส่วนจังหวัดที่มีผู้สมัครน้อยที่สุดก็คือจังหวัดน่านมีจำนวนทั้งหมด เก้าสิบแปด คนเท่านั้นล่าสุดกกต.เผยว่าประชาชนสามารถไปตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ประวัติการทำงานของผู้สมัครสวจากทั่วประเทศได้ทางแอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันนี้จนถึงเวลา สี่ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีมีภารกิจไปตรวจสวนสาธารณะหลายแห่งทั่วกรุงเทพมหานครนะคะปรากฏว่าก็มีจังหวะที่นักข่าวเข้าไปสอบถามถึงความเคลื่อนไหวหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องของ สี่สิบ สวไว้ซึ่งนายกรัฐมนตรีตอบบอกว่าตอนนี้สบายใจขึ้นแล้วนะคะหลังจากที่ได้มีการคุยกับทีมกฎหมายตั้งแต่ช่วงเช้านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะค่ะลงพื้นที่ไปตรวจความคืบหน้าสวนสาธารณะปตทหลักสี่จำนวน หกสิบหก ไร่เพื่อเสริมประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนนะคะแล้วก็ยังลงพื้นที่ไปที่สวนสาธารณะบึงหนองบอนก่อนยกระดับเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สิบหวังเป็นปอดฟอกอากาศบรรเทาฝุ่นให้กับคนกรุงเทพค่ะ ระหว่างการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีนักข่าวก็ไปถามถึงเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้อง สี่สิบ สว ขอให้ตรวจสอบกรณีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านนายกบอกว่ามีความกังวลใจนะคะ
ครับก็มีหลายคนแนะนำครับท่านอนุทินก็บอกเหมือนกันท่านอนุทินเองก็เป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจเหมือนกัน
ซึ่งนายกรัฐมนตรีตอบบอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะได้หารือกับทีมกฎหมายเพื่อทำเอกสารชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญ
นะครับเราทำงานกันเป็นทีมอยู่แล้วนะครับท่านอนุทินเองก็ก็มา พูดคุยกับผมว่าท่านว่าท่านห่วงเรื่อง
ก่อนจะลงพื้นที่ก็มีการพบปะกันแล้วนะคะ
เรื่องเรื่องเรื่องเศรษฐกิจ
ส่วนแนวทางการชี้แจงขอให้ครบสิบห้าวันก่อนค่ะ
นะครับ เป็นเรื่องสำคัญครับเรื่องสำคัญอยู่แล้วแล้วตัวเลขก็เพิ่งออกมาตอนช่วงที่ผม
ต้องให้เกียรติทีมทนายความในการดำเนินการ
ที่ผมอยู่เมืองนอกนะครับแต่ว่าทางสภาพัฒน์ก็มาบรีฟผมแล้วก่อนผมไปวันหนึ่งนะครับ
ก็พร้อมที่จะให้ความกระจ่างกับทุกฝ่ายทั้งการชี้แจงทางเอกสารแล้วก็การชี้แจงด้วยตัวเองค่ะ
ก็พอจะทราบแต่ให้เกียรติทาง ทางทางสภาพัฒน์เป็นคนแถลง
ตอนนี้มีความมั่นใจและท่านก็บอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้นมากหลังจากที่คุยกับทีมทนายแล้วค่ะ
นะครับ ไม่ทราบครับก็ก็และ ก็แล้วแต่ความจำเป็นนะครับอาจจะมี subgroup มั่นใจครับก็ก็ก็มีความสบายใจครับก็คุยกับทางทางทีมทนายแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็เตรียมเรื่องนะครับผมว่าขอครบสิบห้าวันดีกว่าแล้วผมชี้แจงคนเดียวดีกว่านะครับตรงนี้ก็ต้องให้เกียรติทางทีมทนายด้วยแล้วก็ จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันเข้าขบวนการแล้วเข้า process ของระบบตุลาการแล้วนะครับผมว่ามันเข้ากระบวนการแล้วนะครับผมเองก็พร้อมที่จะที่จะให้ความกระจ่างกับทุกๆฝ่าย นะครับ
จากนั้นนักข่าวก็ได้ถามนะคะบอกว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะมีคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นคนให้คำแนะนำในการประชุมหรือไม่ท่านนายกบอกว่ามีหลายคนที่แนะนำค่ะทั้งคุณอนุทินก็มีความเป็นห่วงในเรื่องของเศรษฐกิจทำงานกันเป็นทีมอยู่แล้วและตัวเลขก็เพิ่งออกมาที่ จี ดี พี ประเทศไทยขยายตัวเพียง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยช่วงเย็นวันพรุ่งนี้ก็จะมีการนัดประชุมร่วมกับนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อเป็นการเตรียมการกันก่อนนะคะโดยคาดว่าจะมีการเชิญผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยและเลขาธิการสภาพัฒน์มาร่วมหารือด้วยส่วนการชี้แจงร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะต้องชี้แจงต่อสภานายกรัฐมนตรียืนยันแล้วนะคะว่ามีความพร้อมแน่นอนและเชื่อว่าทีมงานนั้นก็ได้มีการเตรียมการเอาไว้แล้วด้วยค่ะ ในขณะที่วันนี้อดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรก็ไปเยือนโคราชนะคะไปร่วมงานฌาปนกิจศพของลุงป๊อกอดีตคนขับรถคู่ใจจากนั้นเนี่ยก็ไปไหว้ย่าโมต่อปรากฏว่าก็มีบรรยากาศทั้งผู้ที่ให้การสนับสนุนมาต้อนรับแล้วก็มีกลุ่มคนที่ต่อต้านมาเช่นเดียวกันนะคะลองดูบรรยากาศค่ะ เราจะได้ยินเสียงสองฝากฝั่งตะโกนแต่ว่าอยู่กันคนละด้านนะคะฝั่งหนึ่งก็สนับสนุนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นการต่อต้านนี่เป็นบรรยากาศสองอารมณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันนี้ระหว่างที่อดีตนายกทักษิณชินวัตร พาคุณโอ๊คพานทองแท้คุณอุ้งอิงแพทองธารลูกชายและลูกสาวรวมไปถึงแกนนำและก็สสจากพรรคเพื่อไทยอีกหลายคนไปไหว้ย่าโมที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีค่ะมีมวลชนคนเสื้อแดงในพื้นที่ที่มารอให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากก็จะได้ยินเสียงเชียร์เรารักทักษิณนะคะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็คือกลุ่มคปทและกปปสโคราชก็มาแสดงออกด้วยการถือป้ายคัดค้านไม่เอาบ่อนคาสิโนแล้วก็ยังมีอีกหลายป้ายที่เสียดสีถึงนายทักษิณว่าเป็นนักโทษเทวดารวมไปถึงตะโกนเรียกร้องให้ทักษิณติดคุกค่ะโดยก่อนที่นายทักษิณจะเดินทางไปถึงลานย่าโมมีตำรวจกว่าสามร้อยนายมาประจำจุดแล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยนะคะต้องมีการจับแยกมวลชนของทั้งสองกลุ่มค่ะให้กลุ่มต่อต้านไปอยู่ที่ศาลาทรงไทยป้องกันไม่ให้เกิดเหตุปะทะกันส่วนกลุ่มของกองเชียร์ก็มาอยู่ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์เพื่อรอต้อนรับนายทักษิณ หลังไหว้ย่าโมเสร็จนายทักษิณก็ใช้เวลาไม่นานค่ะออกจากพื้นที่เพื่อไปรับประทานอาหารเย็นกับแกนนำมวลชนในพื้นที่นี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองนะคะในวงอาหารค่ำวันนี้จัดขึ้นที่ภัตตาคารเสียวเซี่ยวเป็นภัตตาคารอาหารจีนค่ะมีนายสุวัฒน์ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนาเป็นเจ้าภาพนะคะวันนี้ปิดภัตตาคาร สี่สิบ โต๊ะกว่า สี่ร้อย ที่นั่งแล้วก็เลี้ยงต้อนรับคณะของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณโอกาสนี้คุณสุวัฒน์ก็มอบองค์หล่อจำลองย่าโมให้กับอดีตนายกทักษิณด้วย นี่เป็นบรรยากาศช่วงที่มอบนะคะในขณะที่เจ้าตัวก็กล่าวขอบคุณคุณสุวัฒน์ บอกรู้จักกันมานานเป็นคนที่รักพลเอกชาติชายชุนหวานมากจนดูแลพรรคชาติพัฒนามาเป็นอย่างดีค่ะ อีกคนหนึ่งที่คุณทักษิณได้กล่าวขอบคุณก็คือคุณวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมบอกว่าวันนี้มีลูกสาวก็คือคุณสุดาวันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพ่อต้องหลบไปก่อนแต่ถือเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่โคราชค่ะและจังหวะนี้เองนะคะคุณทักษิณเหมือนจะเผลอหลุดปากออกมาบอกว่าเดี๋ยวนายสุวัฒน์ก็จะมาเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยจังหวะนี้เลยค่ะเรียกเสียงฮือฮาของผู้ที่มาร่วมงานก่อนที่นายทักษิณจะพูดต่อบอกว่าตัวเองมาพูดแทนลูกสาวก็คือคุณอุ๊งอิ๊งที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ
วีรศักดิ์นี่ก็ทำการเมือง ที่โคราชผมตกใจนะ ลูกหลานทั้งนั้นที่มาเป็นสสเนี่ยหันไปดูไหน แล้วก็ภรรยาเป็นนายกอบจ แสดงว่าเอาจริงเอาจังกับการเมืองนี่มาก เป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยนะครับ เดี๋ยวคุณสุวัฒน์ก็มาเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทย ก็ อันนี้ผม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 พูดแทนลูกนะ พอหัวหน้าพรรคเขาให้ผมลิปซิง
นักข่าวเลยรีบถามเลยนะคะที่จีบคุณสุวัฒน์เนี่ยต้องยกขันหมากมาขอหรือไม่คุณทักษิณบอกว่าผมพูดกับอากาศแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวไม่ได้ตอบอะไรนักข่าวเพิ่มเติมค่ะ ตามกันต่อนะคะกับเหตุสลดใจเมื่อดาบตำรวจไปถูกหนุ่มเมาแล้วขับเมาแล้วขับขับรถเก๋งพุ่งชนจนเสียชีวิตคาด่านค่ะ และนี่ก็คือวินาทีที่เกิดเหตุนะคะนายธนศักดิ์อายุ สามสิบ ปีอยู่ในสภาพเมาอย่างหนักเลยค่ะขับรถเก๋งแล้วก็ฝ่าด่านตรวจพุ่งเข้าชนดาบตำรวจธนากรอินทรสุวรรณผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.ดอนหัวล่อเข้าอย่างจังจนกระทั่งร่างกระเด็นไปไกลร้อยเมตรที่สุดแล้วกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจช่วยเหลือแต่ว่าสุดท้ายดาบตำรวจธนากรก็เสียชีวิตนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเส้นสัตพงษ์ดอนหัวล่อค่ะส่วนนายธนศักดิ์คนขับรถเก๋ง ถูกตำรวจจับใส่กุญแจมือแล้วก็คุมตัวสภาพแบบนี้ค่ะอยู่บนท้ายรถกระบะเจ้าตัวอยู่ในสภาพเมาเละเทะไม่ได้สติเลยนะคะนอนอยู่ที่ท้ายกระบะเมื่อจับเป่าแอลกอฮอล์ปรากฏพบว่าค่าออกมาพุ่งสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จึงแจ้งข้อหาเมาแล้วขับจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายก่อนนำตัวส่งฝากศาล ที่ฝากขังที่ศาลแขวงจังหวัดชลบุรีค่ะล่าสุดพบว่าผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวในชั้นศาลด้วยวงเงิน หนึ่งแสน บาทนะคะ ในขณะที่ร่างของดาบตำรวจธนากร วันนี้ญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาแล้วมีเพื่อนตำรวจแล้วก็ญาติพี่น้องที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัยด้วยความโศกเศร้าโดยเฉพาะภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะอยู่ในอาการร้องไห้ตลอดเวลาเธอบอกว่าสามีเป็นคนขยันทำงานเป็นตำรวจน้ำดีมีวินัยในการปฏิบัติหน้าที่ถ้าหากทำงานก็จะทำงานอย่างเต็มที่เมื่ออยู่บ้านกับครอบครัวก็เป็นสามีที่ดีค่ะจนถึงตอนนี้เธอยังทำใจไม่ได้ที่ต้องมาเสียสามีไปแบบกระทันหัน
จริงๆอะเมาแล้วขับเนี่ยก็เห็นมาหลายเคสแล้วอะค่ะว่า
จากคนที่เมาแล้วขับ ทำให้คนอื่นเสียชีวิตแต่คนดื่มกลับไม่เป็นอะไรเลย
เมาแล้วไปขับชนคนตายทำคนพิการคนอื่นพิการโน่นนี่นั่นแต่ตัวเองไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้กฎหมายลงโทษให้หนักเพราะไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้เธอและลูกๆอีกสามคนจะอยู่ต่อกันยังไงค่ะ
ก็คือว่า ถ้าตัวเองไม่มีสติจริงๆอะเมาแล้วขับเนี่ยก็เห็นมาหลายเคสแล้วอะค่ะว่า เมาแล้วไปขับชนคนตายทำคนพิการคนอื่นพิการโน่นนี่นั่นแต่ตัวเองไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่า ถ้าตัวเองไม่มีสติก็คืออย่าอย่ามาจับของพวกแบบนี้เลยค่ะอย่ามาขับรถอย่ามาอะไรเลยก็เพียงอยู่ก็ลูกเนี่ยค่ะ ก็เลย ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยค่ะว่ายังไง
สำหรับงานศพของดาบตำรวจธนากรก็จะมีพิธีสวดอภิธรรมไปจนถึงวันพุธนะคะทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยค่ะ วันนี้มีความเคลื่อนไหวเรื่องของเหตุไฟไหม้โรงงานเก็บกากสารเคมีนะคะซึ่งทางรักษาการผบตรล่าสุดท่านตั้งคณะพนักงานสอบสวนแล้วคดีไฟไหม้โรงงานเก็บกากสารเคมีทั้งที่ระยองและที่อยุธยาโดยชี้ว่าทั้งสามเหตุการณ์นั้นมีความเชื่อมโยงกันค่ะ พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรักษาราชการแทนผบตรมีคำสั่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อรวบรวมสำนวนคดีเหตุไฟไหม้โรงงานสามสารเคมีทั้งสามครั้งในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองและอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนื่องจากพบว่ามีความเชื่อมโยงกันค่ะพร้อมเรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนเร่งดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งการวางเพลิงและความผิดอื่นๆยืนยันว่าจากการเข้าเก็บหลักฐานของพิสูจน์หลักฐานพบว่าคดีมีความคืบหน้าไปมากทั้งสองพื้นที่นอกจากนี้ในการประชุมได้สั่งการทุกหน่วยงานรวบรวมสำนวนส่งให้เป็นอำนาจของพนักงานสอบสวนตำรวจนะคะยอมรับว่าการเข้าไปเก็บหลักฐานบางพื้นที่นั้นอาจจะยังไม่ครบทั้งหมดแต่จะเร่งโดยเร็วที่สุดค่ะ จบข่าวในคืนนี้แล้วอย่าลืมติดตามชมนะคะคอนเสิร์ตแบบ Bird Bird Show ครั้งที่ สิบสอง ค่ะตอน Multi Bird จักรวาลธงชัยค่ะทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำช่องวันขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตราโสมเกาหลีตังกุยจับ สูตรเพิ่มทอรีน Hilux Revo Z Edition หน้าใหม่ อารยธรรมแสบ Z ให้โลกเห็น
โฉมใหม่ ชนิดลูกกลิ้ง เสี่ยงเพียว ตอบโจทย์เรื่องการบรรเทา